เอาล่ะพลทหารทั้งหลาย
Hey friend, you know 気持ちですか
Up while you can. We will deploy soon.
Hey friend, where you come from? มีแต่คนจีน What the fuck? ว้าว
Enemy soldier incoming.
เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน sorry sorry ไอเราก็นึกว่าศัตรูโจอะไรวะ
I need shotgun shells.
ดูทรงแล้วไม่น่าปลอดภัยไปเมืองอื่นดีกว่า
Your squad mate is redeploying. Well done.
哎呦，还有一个。
เฮ้ยฉันพูดฝรั่งไม่ได้นะ
Moving. Your squad mate's back on station. Good work.
อืมขอคิดไปเองแล้วกัน
Recon flyover.
Copy that. U A V is on station.
แปะแค่ ว้าว ตรงนู้นคนเพียบเลย แค่สัญญาณเลยฉันจะไม่ยิงคุณนาย
Gas is inbound. Advise you move to the safe zone now.
ไปละบ๊ายบาย อืมรถเหรอ เห็นคนด้วยเมื่อกี้ มาไหม ไม่มาแฮะ แปลกใจนะเนี่ย อืม อืม ไปดีกว่า ไปไหนละ ไปยิงจริงเหรอ อุ้ย อุ้ย สไนนี้มันโหดจัด แม่ดูเหมือนจะเป็นข้อเสียเสียนะการตายในท้ายวงนี้
Our U A V is orbiting the area.
ดูหัวเหรอ อยู่ด้านล่าง
Hostiles in this area.
เพื่อเราเก็บไว้ใช้ในตอนนี้งั้นหรือ บายบาย
下来下来，我放空袭。
ได้ได้ได้ ถึงแม้จะฟังไม่รู้ก็เถอะว่าพูดอะไร แต่พยายามจะฟังนายรู้เรื่องแล้วกันนะ
空袭对队友没伤害的。
โอเคเสียงคีย์บอร์ดดังมาก จัดไป อู้สไน เฮ้ยคนนะคุณคุณนะ มันเคยยิงที่ไหน
哎呀，我操了，我他妈上子弹的了！哎呀，我真服了，我他死了，我在那一直上子弹。
อะไรเล่า แล้วหมอนั่นน่ะ
Your squad mates back on station. Good work.
倒了一个前面房子里面。
เรียบร้อย
哎呦我操！我又打倒一个，里面又倒一个。
เอา อุ้ยเพื่อนไปช่วยเพื่อนกัน
谁放的空袭？我操！救一下我吧，里面又死一个。
Enemy soldier incoming.
哎呦我操！全是人，退回来。
เพื่อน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 ไม่น่ามาแล้วมั้งโอ้เพื่อนเราล่อนไปไกลมากอืมแม่งเอ้ยโอ้ยโอ้ยโคตรแม่นกลางอากาศเลย
自杀吧，自杀，自杀点来着？
自杀我们救你，自杀我们救你，我没有枪救你。
โอ้ my god กระสุนโอ้แจ่มแมว
Hostile counter U A V is active.
有人，有人水里面。
โอ้อือกี่อันสองลูกคิดว่าน่าจะอยู่ฝั่งนู้นหนึ่งนะโอเคนั่นไงจริงด้วย
Mark the target.
ล้มหนึ่ง
I downed them. Right here. Enemy here.
กูโดนสวนแน่
Copy that.
ซ้ำเลย
我打倒一个，不知道能救起来不？他们。
เฮ้ยทีมนี้เล่นดี
毒死了，毒死了。
อุ้ยไอ้เวนเอ้ยแม่ง
哦，这枪好他妈难受。
ยิงแม่นมากเพื่อเรายิงให้อยู่ thank you
赶紧穿上，赶紧穿上。
第二盔甲为什么这枪没倒？
โอ้ยอืมไม่ทัน
我救不了你，救不了你，兄弟。
ไม่รอดแล้วล่ะแต่เราใส่แมสอยู่นะเฮ้ยโอ้โหแม่ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย ได้ที่หนึ่งเฉยเลย แหมเป็นภาพแบบขาวดำเท่ๆด้วยเออ Survival ชายผู้ที่รอดตายมาทุกสังสังไอ้สงครามเขาสามารถตายเออกูเป็นคอมมานโดวะ คอมมานโดคอมมานเออนั่นแหละ ใส่หิวของ sniper โอ้โหเอาไปเลยครับ The best จบแล้ววู้